คะวันนี้เราจะมาเริ่มชิมสลัดมันฝรั่งของเรากันเลยนะคะ
ถ้าเปิดทีวีอยากให้เอาเลยเพราะเดี๋ยวจะได้ตามลง
เริ่มชิมแล้วนะ นี่น่ากินมากเลยอ่ะ สลัดมันฝรั่งอร่อยมากเลยอะทุกคน
โอ้ยพลเอกประวิตรยอมคุย
เดี๋ยวเราจะลองชิมแฮมนะคะ
เวลาจะได้เห็นประวิตร
เหมือนกันนะ ลองชิมคู่กันนะ
เรียบร้อย
อร่อยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย